สวัสดีครับ ทีนี้เดี๋ยวเรา จะมาทำ ที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับอุปกรณ์ Google SketchUp ไปแล้วเนาะอุปกรณ์ของมันว่าเราจะต้องมีดินสอมียางลบมี การหมุนซ้ายหมุนขวาการมีทำอะไรได้อุปกรณ์อะไรเดี๋ยววันนี้เราเดี๋ยวครูจะสอนทันการทำเก้าอี้ เอาเก้าอี้อันดับแรกก็คือคลิกไม้คลิกมือคลิกอะไรอย่างงี้ให้หมุนมันดูจังหวะ เสร็จปุ๊บคลิกตรงมาเห็นไหมที่ที่แล้วครูจำได้ไหมครูจะให้เป็นวงกลมเป็นสี่เหลี่ยมเป็น circle เป็นวงกลมเนาะ ครูก็อ่านไม่ค่อยชัดเราก็ต้องไปดูนี้เอา เนาะ circle นี่นะเป็นวงกลมมาแล้วกดสี่เหลี่ยม ลากไป ทีนี้เราเป็นแนวนอนแล้วเนาะทีนี้เห็นเครื่องมือตรงนี้ไหมนี่ แล้วเดี๋ยวครูจะซูมเข้าซูมออกหน่อยเนาะคลิกปุ๊บ ยกวัตถุขึ้น ก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยม โอเคไหม เราจะได้สี่เหลี่ยมนี้ อันดับแรกครูจะทำความถนัดเนาะของครูแล้วแต่ถนัดแล้วเราจะทำเก้าอี้ที่นั่งแล้วก็ทำขาข้างล่างแต่ครูจะทำที่นั่งข้างล่างทำขาข้างบน งงไหมงงไหมอันดับแรกเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะเก้าอี้ที่นั่งซักผ้าอะไรเนี่ยกด ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ดึงขึ้นมาปุ๊บ ถ้าเห็นเส้นตรงนี้ไหมเส้นสีฟ้าๆตามไปเนี่ย แสดงว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสคลิก เสร็จพอกดลูกศรคลิก Ctrl C Ctrl V เห็นไหม Ctrl V เพราะว่าเราเคย Copy มาแล้ว Ctrl V หมุนวัตถุหมุนหมุนหมุน ยกขึ้นยกวัตถุขึ้นปึ๊บปึ๊บเห็นไหม ยกขาขึ้นละเนี่ยเท่ากันละทีนี้เราก็ยกตรงนี้อีก คลิก ทีนี้เราไม่รู้เนาะเล็งเท่าไหร่เราคลิกตรงนี้คลิกทีละนักเรียนคลิกค้างไม่ต้องคลิกค้างคลิกปล่อย คลิกค้างมันนั่น คลิกเสร็จปุ๊บเอาขึ้นแล้วสูงปุ๊บเราเอาเป็นเมาส์ข้างๆลากไปเทียบกับขาฝั่งนี้ โอเคนะมันก็จะเท่ากันแบบนี้ หมุนไปต่อ แล้วก็ยกขึ้นมาตรงนี้ยกทาบนี้ หมุน คลิกยกตรงนี้ ทาบฝั่งนี้ปุ๊บหมุน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บซูมเข้าไป ทีนี้จะทำที่เหยียบ เนาะที่เขาว่าอะไรไม่รู้ ลาก คลิกปุ๊บ ปั๊บ ตะแคงนิดนึงปุ๊บประมาณนี้ นี่เราจะประมาณนี้ ดึงตรงนี้ปุ๊บไปไว้ตรงนี้นี่เห็นจุดแดงๆเล็กๆนี่ไหมที่กระดิกกระดิกกระดิก หมายความว่าชิดแหละ ก็เราก็ทำต่อแล้วก็วาดสี่เหลี่ยม ตรงนี้ใส่ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็หมุนนิดนึง เพื่อมาดูฝั่งนี้นี่ คลิกปุ๊บหมุนปั๊บ นี่คลิกเห็นไหม ก็จะได้เท่ากันแล้วปึ๊บ วาดฝั่งนี้อีกวาดฝั่งนี้แล้วก็วาด คลิกวาด ปล่อย คลิกวาดปล่อยคลิกวาดปล่อยแค่นั้นแหละ เสร็จปุ๊บหมุนนักเรียนหมุนหมุนหมุนให้มันพอดีตรงนี้เนี่ยครูต้องการเห็นตรงนี้นิดนึง โอเค ซูมไปจึ๊ด เห็นไหมจุดแดงๆปรับบิดพอ หมุนไป เครื่องมือวาดสี่เหลี่ยม ทำซ้ำอย่างเงี้ยเนี่ย ปึ๊บ ปรับ หมุนนิดนึง ปึ๊บพอเราไม่รู้ว่ามันชิดไหม ลากไปใส่ปึ๊บชิดปั๊บ เรียบร้อย เห็นไหมเราได้เก้าอี้ทีนี้มันไม่ขากับเก้าอี้มันไม่สมดุลกันเนาะ เดี๋ยวเราเนี่ยมันไม่สมดุลกันเดี๋ยวเราเอามันนูนนิดนึงนูนนิดนึง บางทีทำไปเนี่ยพังเนาะเราพอดีกันละเสร็จปุ๊บนักเรียนเห็นไหม นักเรียนจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ ครูคะเสร็จแล้วค่ะเนาะไม่ได้นักเรียนเนาะเราจะไม่ได้เลย เราต้องมาทางนี้ และข้างบนเนี่ยข้างบนนี้ ตรงเนี้ยคือด้านบน ตรงเนี้ยคือด้านล่าง ด้านบนท้องฟ้าข้างล่างนักเรียนจะไปตีลังกาเสร็จแล้วค่ะอันเนี้ยไม่ได้เนี่ยตีลังกาความต้องมาเป็นอย่างนี้ทีนี้เราจะหมุน double click เคยได้ยินไหม triple click คลิกคลิกนี่คือ double click ถ้าคลิกคลิกคลิกเห็นไหมนักเรียนคลิก3คลิกเร็วๆเห็นไหมวัตถุจะคุมหมดเสร็จปุ๊บนักเรียนก็ใช้ตัวหมุนตรงนี้ นี่ใช้ลักรูปนี้นี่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 เอาไปหมุน คลิกหนึ่งที คลิกหนึ่งครั้งคือจุดแกนกลางคลิกด้านขวาเห็นไหมปุ๊บหมุนทั้งอัน เห็นไหม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จ กลับมาคลิกเหมือนเดิมปั๊บ เห็นไหมเนี่ย หมายความว่า ถ้านักเรียนไม่คลิกดูนะ คลิกด้านใดด้านหนึ่งแล้วก็หมุน ดับคลิกเฉยๆอ่ะคลิกคลิก นักเรียนก็หมุน ปุ๊บมันจะพังเนี่ยโอเคนะมันจะพัง เนาะมันก็จะไม่ติดกันไปเป็นก้อน เสร็จปุ๊บนักเรียนก็ หนึ่งสองคลิกเหมือนเดิม หมุน ทีนี้เราจะมาเทสีอย่างเงี้ยเทสี เลือกทางสี เลือกสี ครูต้องการสีชมพูสีไข่สีชมพูครูก็เท ปึ๊บปึ๊บไป เทไปนักเรียนเทไปปั๊บปั๊บ มีอะไรเราเห็นก็เทไป เก้าอี้ครูจ้าบไงออกแบบ หมุนไป เรามามุดใต้โต๊ะบ้างอะไรบ้างหมุนทำไปเนี่ย คลิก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 ไป ข้างล่าง เททั้งสีไป เทไป เรียบร้อยอย่างเงี้ยเนาะก็คือทั้งหมดทั้งมวล ก็เป็นประมาณนี้เนี่ยเราก็ได้เก้าอี้ออกมาแล้ว1ตัวโอเคไหมก็คือใช้อุปกรณ์แค่นี้เราก็สร้างเก้าอี้ได้บางทีเราก็เปลี่ยนตรงนี้นักเรียนเปลี่ยนตรงนี้ เป็น ลายวัตถุอื่นเงี้ยปุ๊บแล้วเราก็เททำ เนี่ยเราก็จะมีลายเห็นไหม เทให้ครบ ทุกด้าน นักเรียนก็จะได้เก้าอี้แบบเป็นลายโต๊ะลายหินอ่อนนี่เราก็จะเลือกมาตรงนี้ เลือกคำนี้นักเรียนคำนี้ โอเคไหมก็สามารถทำได้หลายแบบ เนาะก็คือประมาณนี้ใช้เครื่องมือประมาณนี้สร้างอุปกรณ์ประมาณนี้เดี๋ยวต่อไปครูจะบอกให้ทำอะไรแล้วนักเรียนก็ค่อยมาทำโอเคไหมแล้วครูก็จะมาเฉลยในนี้เดี๋ยวให้นักเรียนทำก่อนแล้วครูก็มาเฉลยแบบนี้ไม่เชิงเฉลยนักเรียนคือทำให้ดูแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันโอเคไหมไม่มีผิดไม่มีถูกนักเรียนสามารถทำได้ตลอดโอเคนะเราวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ